นะครับก็สวัสดีนะครับนะวันนี้เรามาไลฟ์สดนะครับตอนกลางวันกันนะครับเนื่องจากปกติเราไลฟ์2วันเลยนะครับนะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะครับเพราะว่ามืดนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มาไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูกันนะครับกับ ครอบครัวนิสสันมาร์ชเรานะครับนะมีทั้งหมด3นะครับ3สีนะครับเดี๋ยวเราลอง ระหว่างรอคนเข้าชมนะครับ ฝากกดแชร์กันนิดนึงนะครับนะ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทานข้าวกันหรือยังครับมื้อเที่ยงวันนี้ครับ อ่ะโอเค ก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับนะก็ ทั้งหมดนะครับ3คันนี้นะครับปี 2018 นะครับ เริ่มต้นนะครับจากคันที่ผ่อนถูกสุดเลยแล้วกันนะครับ 4,000 ต้นครับนะคันนี้คือนิสสันมาร์ชนะครับ รุ่น 1.2S นะครับปี 2018 นะครับ สีบอลเดิมโรงงานนะครับนะสวยๆแบบนี้นะครับ คันนี้เราเปิดขาย 19,000 บาทนะครับรถวิ่งเพียง 15,000 กว่ากิโลเมตรนะครับนะ โอเคเรามาไล่สเปคกันดีกว่าครับก็เริ่มต้นนะครับไฟหน้านะครับ เป็นหลอด ฮาโลเจนนะครับมากับโคมแบบ multi-reflector นะครับนะกับกระจังหน้านะครับเงาๆนะครับนะ นะครับ รุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับสำหรับรุ่น S ตัวเริ่มต้นนะครับ ถัดไปนะครับ ด้านข้างนะครับกระจกข้างนะครับก็จะเป็นแบบสีดำเรียบๆนะครับนะแบบนี้นะครับดำด้านนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกข้างอ๋อขอโทษพูดผิดไฟเลี้ยวอยู่ที่ข้างนะครับนะ แล้วก็อันนี้นะครับล้อแม็กนะครับ มากับรถอยู่แล้วนะครับนะแต่ยางนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นยางปี 2020 นะครับนะอันนี้นะครับ ชัดเจนนะครับนะ อันนี้เป็นยางขนาด 195/55 ขอบ 15 นะครับ ไปดูกันต่อครับ ก็ด้ามจับนะครับก็จะเป็น ไฟท้ายนะครับ แบบธรรมดานะครับนะ ก็ ประหยัดงบนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ โอเค นะครับ ก็จะเป็นแมนนวลนะครับหลักๆนะครับนะสำหรับรถคันนี้นะครับ ด้านในนะครับก็จะคุมโทนนะครับ สีดำนะครับสำหรับด้านล่างนะครับส่วนเพดานนะครับก็จะคุมโทนสีครีมนะครับนะ ถัดมาครับพวงมาลัยนะครับ หุ้มหนังนะครับนะ นิรภัยนะครับ นี่นะครับ คู่หน้า ก็หน้าปัดเรือนไมล์นะครับนะคันนี้ 3,990 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับรถ ปี 2018 นะครับ กว่าจะวิ่งถึงแสนเนี่ย อีกนานเลยนะครับนะโอเค ทีนี้ถัดไป นี่นะครับ วิทยุเครื่องเสียงนะครับนะ เครื่องปรับอากาศนะครับพัดลมแอร์นะครับ คันนี้มากับเกียร์ ธรรมดานะครับ5 สปีดนะครับนะ เบาะจะเป็นเบาะ ผ้านะครับเนื้อเป็นแบบนี้นะครับนะ ดู ห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับ นะครับห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็เบาะสวยๆนะครับสภาพแบบนี้นะครับนะ ราคาประหยัดครับเงินเดือน 9,000 10,000 ก็ออกได้นะครับนะสำหรับรถคันนี้นะครับ ดูฝาท้ายกันหน่อยครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ก็ห้องเครื่องนะครับทุกคันเราสตาร์ทไว้หมด ไม่ได้มีคันไหนแบบว่าร้องหมกเวกวายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูแชทนิดนึงนะครับ อันนี้คันที่2นะครับ มานะครับสีแดงนะครับปี 2018 เหมือนกันครับ แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นตัว E นะครับนะ นะครับ สีแดงสดๆแบบนี้เลยนะครับนะ ทุกอย่างจะดูคล้ายๆกับคันสีเทานะครับ แต่จะเริ่ม นี้นะครับหนึ่งกระจกข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วนะครับนะ เป็นสี LED แล้วนะครับส่วนตัวสีเทาเมื่อกี้ จะเป็นแบบธรรมดานะครับนะ นี่นะครับ รถคันนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเฮียเรานะครับจะเปลี่ยน อยู่กับคุณลูกค้านะครับนะว่าคุยกันนะครับนะ อ่ะมาดูด้านในกันครับ ก็ นะครับนะ ก็จะเป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยนะครับหุ้มหนังเหมือนกันนะครับ คือเพดานสีครีมนะครับด้านล่างสี ดำนะครับ แล้วก็เบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับคนละแบบกันนะครับ นะครับมีลวดลายนะครับ โอเคเรามาดูด้านในกันครับ ก็รถคันนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ 36,700 กว่ากิโลเมตรนะครับ กับคันสีแดงนะครับนะคันนี้ปี 2018 นะครับ เหมือนกันนะครับอันนี้นะครับอันนี้วิทยุเขานะครับ ปิดเสียงหน่อยนะครับนะ แล้วก็เหมือนกันนะครับอื่นๆคันนี้ก็เกียร์ธรรมดาเหมือนกันนะครับ อีกนิดนึงนะครับจากคันเทานะครับแต่เดี๋ยวผมแจ้งราคาอีกทีนึงแล้วกันนะครับตอนสรุปทิ้งท้ายนะครับ ส่วนราคาคันนี้ บาทนะครับ สูงกว่าคันเทา 30,000 บาทนะครับนะ ได้ฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะครับสำหรับ รถ มาร์ชสีแดงคันนี้นะครับก็เริ่มเป็นระบบไฟฟ้าหลายๆอย่างแล้วนะครับนะ มีใครสนใจชอบไหมครับคันนี้ สีสวยๆนะครับนี่นะครับแดงๆสดๆแบบนี้นะครับริ้วรอยไม่มีนะครับ เป็นไงครับผ่านไป2คันนะครับตอนนี้ 249,000 บาทครับ ส่วนคันนี้ 209,000 บาทครับถ้าเปลี่ยนแม็กยางใหม่นะครับ โอเคไปกันต่อครับคันสุดท้ายของเรานะครับก็เป็นนิสสันมาร์ชนะครับปี 2018 เหมือนกันนะครับ คันนี้สีดำนะครับ เป็นตัว Diamond LED นะครับเป็นไงครับสวยใช่ไหมครับ วิ่งไปไหนนะครับทั้งกลางวันกลางคืนสวยสะดุดนะครับนะ สะดุดตกหลุมรักนะครับ <laughs> ถัดมาครับ อื่นๆก็เหมือนกันนะครับนะตรงนี้นะครับ กระจกข้างนะครับก็เป็นสี เดียวกับตัวรถนะครับ คันนี้ก็ได้แม็กแต่งแล้ว นิโตะด้วยนะครับนะยางดีมียี่ห้อนะครับ ดูด้านท้ายกันนะครับ นี่นะครับไฟ LED นะครับเหมือนกันนะครับ เจ้าของเก่าติดกล้องหลังมาด้วยนะครับนะนี่นะ แปลงร่างเป็น Transformer ได้นะครับ ล้อเล่นนะครับ โอเคไปดูด้านในกันครับ นี่นะครับด้านในนะครับ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ นี่นะครับระบบไฟฟ้านะครับนะ เบาะก็จะเหมือนคันสีแดงนะครับ เหมือนกันเลยนะครับด้านในก็สีครีมเหมือนกันนะครับ ที่บังแดดยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะครับนะ รักษาคงความใหม่นะครับ ส่วนคันนี้นะครับวิ่งกันอยู่ที่ 26,000 กว่ากิโลนะครับ วิ่งน้อยๆนะครับนะทุกคันเลยนะครับ นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ขายอยู่ที่ 299,000 บาทครับสำหรับ 2018 สีดำคันนี้นะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยนะครับ ก็คันนี้นะครับนิสสันมาร์ชสีดำนะครับ เป็น 1.2e นะครับ Diamond LED นะครับ 299,000 บาทนะครับ คันสีแดงนะครับ 1.2e เช่นกันนะครับ ปี 18 เหมือนกัน คันนี้ถ้าเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่นะครับเราขายที่ 279,000 บาทครับ ถัดมานะครับผ่อนเบาๆสบายๆนะครับกับ นิสสันมาร์ชนะครับปี 2018 นะครับ 1.2S นะครับตัวเริ่มต้นนะครับ คันนี้ยางใหม่ปี 2020 นะครับนะผ่อน 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เรามาไล่ราคาผ่อนค่างวดกันดีกว่าครับผมขอแจ้งเป็นเรท7 ปีแล้วกันนะครับจะได้เห็นตัวเลข เบาๆกันนะครับนะก็คันสีเทานะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับ 4,391 บาทนะครับนะถัดมาคันสีแดงครับ7 ปีครับผ่อน 4,920 บาทครับและคันสีดำนะครับ7 ปีผ่อน 5,273 บาทนะครับทั้งหมดนี้นะครับ คุณแค่เงินเดือน ประมาณ 10,000 นะครับ คุณก็สามารถออกรถ เหล่านี้ได้แล้วนะครับนะ หมื่นนิดๆนะครับหรือว่าจะรวมรายได้กันก็ได้นะครับ หรือว่าอาชีพไหนก็ลองมาคุยกันได้นะครับนะเรายินดี ให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะครับ ก็แจ้งกันนิดนึงแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องข้อดีนะครับของรถมือสองนะครับ ก็ผมเห็นบทความมานะครับก็มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ก็ข้อดีของรถมือสองนะครับก็หนึ่งนะครับราคารถนะครับราคาเปล่าๆเนี่ยนะครับราคาสุทธินั่นเองนะครับ ถูกกว่ารถป้ายแดงนะครับบางรุ่นบางยี่ห้อ ถูกกว่าตั้งครึ่งหนึ่งเลยนะครับ อาทิรถราคา คันละ1 ล้านบาทนะครับมือสอง แค่คุณออกมาจากโชว์รูมนะครับคุณวิ่งไม่รู้แหละ3 เดือน5 เดือน1 ปีนะครับรถราคาขายมือสองอยู่ที่500,000 บาทนะครับ ถ้าคุณตัดสดเนี่ยตุ้มมือสองนะครับ คุ้มสุดๆไปเลยนะครับและช่วงนี้รถ หลุดค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าผลกระทบจากโควิดนะครับทำให้รายได้คนทั่วไปประสบปัญหานะครับนะก็เหมือนเป็นนาทีทอง ของคนที่มีทุนทรัพย์นะครับ ในการจับจ่ายซื้อรถนะครับนะ ถัดไปครับข้อ2ก็คือ รุ่นท็อปราคาถูกรุ่นท็อปราคาถูกนั้นคืออะไรนะครับ พอรถนะครับกลายเป็นรถมือสองแล้วเนี่ยราคามือสองนะครับรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นท็อปนะครับ ห่างกันไม่มากนะครับหลักหมื่นนะครับหรือไม่บางทีก็ เต็มที่ครับแสนเดียวนะครับปีเดียวกันนะครับ อาทิเช่น สมมุติว่ารถป้ายแดงใช่ไหมครับ รุ่นเริ่มต้นราคา 500,000 นะครับ ส่วนรุ่นท็อปของเขาเนี่ยราคาประมาณ 700,000 พอเหลือมือสองนะครับ รุ่นเริ่มต้นกับรุ่น ท็อปนะครับตอนแรกห่างกันประมาณ 200,000 พอเป็นมือสองนะครับ ห่างกันอาจจะเหลือไม่ถึง 90,000 ก็เป็นไปได้นะครับนะแล้วแต่รถแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ปีนะครับ ถัดไปครับก็ รถนะครับ ทุกวันนี้ก็ได้ดอกเบี้ยนะครับ ก็เริ่มจะต่ำลงนะครับสำหรับรถมือสองนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทาง ธุรกรรมการเงินนะครับหลายๆไฟแนนซ์ เองเนี่ยครับ ต่างคนก็ต่างแย่งลูกค้ากันนะครับ ก็แข่งขันกันครับในเรื่องของดอกเบี้ยเพื่อเป็นตัวเลือกให้ลูกค้า ดังนั้นก็เป็นสิทธิประโยชน์ของผู้ซื้อนะครับดอกเบี้ยไม่ได้ทิ้งห่างกับป้ายแดงนักสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่สนใจ รถมือสอง ถัดมาครับก็คือ ราคาขายนะครับสามารถต่อรองคุยเจรจากันได้นะครับกับ เจ้าของกิจการนะครับว่ารถที่ลูกค้าสนใจครับสามารถคุยต่อรองราคาได้หรือเปล่านะครับว่าแต่ละที่นะครับเขาขายเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นป้ายแดงนะครับออกศูนย์ออกห้างนะครับคุณไม่มีสิทธิ์ไปต่อรองราคาเขานะครับเขาขายราคาไหนก็ราคานั้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าเซลล์นะครับ จัดของแถมหรืออะไรให้คุณนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยสำหรับสายซิ่งหรือว่าสายชอบรถแต่งนะครับ ก็บางคันเขาก็จะแต่งมาให้อยู่แล้วนะครับ พอใจส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อใหม่ นะครับแม็กที่แต่งมาแล้วนะครับท่อนะครับหรือว่าชิ้นส่วนอื่นๆนะครับอาทิเช่นพวงมาลัยนะครับดิฟฟี่นะครับเบาะนะครับ หรือว่าส่วนต่างๆที่ทำหุ้มเคฟล่ามานะครับนะ ป้ายแดงก็จะเป็นแบบมาตรฐานแต่งจากโรงงานครับอาจจะแบบไม่ได้ความตื่นเต้นท้าทายนะครับเพราะว่ารถ เหมือนกันนะครับทั่วประเทศนะครับถ้าได้แต่งเองก็เหมือนงานศิลปะนะครับนะ โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับกับนิสสันมาร์ชนะครับทั้ง3คัน3สีนะครับ ครอบครัวนิสสันมาร์ชที่ คิงคองบิ๊กคาร์นะครับปี 2018 ทั้งหมดนะครับเริ่มต้นผ่อน 4,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจก็ลอง เข้ามาดูมาชมกันได้นะครับอยู่ที่ถนนเอกชัยนะครับจังหวัดสมุทรสาครติดกับห้างแมคโครนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ สามารถโทรติดต่อนะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 098-426-7797 นะครับเป็นเบอร์โทรคุณเอกนะครับและผมผู้ พูดอธิบายอยู่ตรงนี้นะครับแอดมินบิวนะครับนะ 098-282-2435 นะครับ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ